คุณถามน้องบ้างสิว่าน้องเดินทางอะไรยังไง คุณมาถามแต่ผมได้ไง
อ๋อ เราเรารู้ว่าคุณคุยกัน คุณไม่ต้องมาถามต่อหน้าสื่อหรอก คุณคุยกันคุณรู้อยู่แล้ว คุณไม่ต้องมาทำท่าถามหรอก
อะไร
คุณคุยกันก่อนหน้านี้แล้ว แล้วคุณก็ทำท่าถามต่อหน้าสื่อว่า ว่าฮอดใส
ไม่ไม่ ไม่
เพื่อทำการมีพิรุธ
ไม่ใช
ไม่
่
อย่างนี้เหรอ
ไม่
ผมมาบอกให้เจ้าน่ะ
เพิ่งถามค่ะเพิ่งถาม
ถามน้องแหน่
น่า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 แก่ตัวคือกันคือกันคือคนคือกันโอ้ยฉันขนลุก
อีหยังของเจ้าเนี่ย โอ้เงือดไหลาย
เอ้าเจรูบิคือรู้ฉันก็รู้ ฉันรู้ ฉันรู้ ฉันเป็นคันฉันบ่รู้ฉันจะอยู่กับช่วงสอดแนมบอกบอกขึ้นอย่างแท้
คอยบอกให้เจ้าน่ะถามน้อง
โอ้ย
ถามน้องแหน่ว่าฮอดไสแล้ว
โอ๊ยน้องไม่อยากให้ฉันถามดอกน้องไม่ได้อยากให้ฉันถามดอกว่าต้องมาทำทากบเกลื่อน
เล่าว่าเองเด้ทุกคนกบกัน
ทำไมต้องมากบเกลื่อนหรอค่ะไม่ต้องมากบเกลื่อนผู้คุณนะมีพิรุธฉันรู้ฉันจับอาการออกเห็นไหมหน้าก็เหมือนกัน
สีมาต้อง
เวลามีพิรุธนะก็ยิ้มหัวละ <laughs> เหมือนกันเลยคนอย่างคือกันแถว
โอ้ยกะ
แซวผู้บ่าวผู้สาวเขินกันโอ้ปกติเขาก็เขินกันอยู่แล้วบ่ต้องมาแซวเขาก็เขินกัน
อ้ายเราก็เลยบ่ได้ร้องเพลงสู่พี่น้องฟัง
ผู้ใดอยากฟังเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดอยากฟังเราร้องเพลงเดี๋ยวแนะนำให้เปิด YouTube ด้วยจ้ะ
อื
YouTube ช่องลำเพลิน
ม
วงศกรกับมีโกด้วยจ้ะ
ส่งเพียงใจไปลูบหลังให้น้องบ่
เขาเขาก็อยากฟังสดๆแหม
ฮะ
เขาก็อยากฟังสด
ไม่ไม่ Talk of the Town การพูดกันสดมันต้องมีคอนเทนต์ที่มันแบบตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจหน่อย
คอนเทนต์เทนคอนเทนต์
ๆอ๋อ
ทีมเจรูบี้นะ
ผู้ใดคือมีแต่ทีมเจลู่เถอะวะ
ผู้ใดเอิญผู้ใดเอิญฉันรู้เด้อฉันสิไปผู้ใดเอิญฉันรู้เด้อฉันสิไปอาบูรจีเด้อฉันสิไปไล่ด่าพร้อมเด้อ
คอยละที่เอิ้นเจ้าอะต่อไปนี้ข่อยสิบ่มีคำว่าบีแล้วข่อยเอิ้นเจ้าเจลู่
คุณ คุณลำเพลินฉันจะแฉคุณนะฉันจะแฉคุณนะ
อะไร เอาสิ เอาสิระหว่างคุณกับผมใครมีเรื่องให้เสียมากกว่ากันเอาสิ เอาสิ
ฉันขนลุกแล้วฉันขนแล้วเออฉันทีมคุณก็ได้คุณลำเพลินฉันทีมคุณก็ได้ค่ะคุณลำเพลิน
เออ อย่านะ อย่านะ
เลยค่ะหนู